วันนี้มาพูดถึงคุณโคเทงาวะทาเคชิหรือฉายาว่า J Comman นะคะ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยปั้นพอร์ตจากทุน สี่แสน กว่าบาท ให้กลายเป็น ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาทภายในระยะเวลา แปด ปีค่ะ โดยเขานะคะลงทุนในหุ้นด้วยการ Day Trade เท่านั้นค่ะ ซื้อขายภายในวันจบในวัน หรืออาจจะมีการ Swing Trade ร่วมด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ต้องใช้เวลาในการศึกษาหน้ากราฟ แล้วก็เฝ้าหน้าจอ ทุ่มเวลาไปกับมัน ช่วงนั้นเขาก็ไม่เที่ยวไม่สูงสิงกับเพื่อนๆ ไม่มีครอบครัวไม่มีแฟนนะคะ แล้วก็ใช้เงินและเวลาทั้งหมดในชีวิตศึกษาในเรื่องของเทคนิคอลแบบเชี่ยวชาญค่ะ ทำให้เขาสามารถที่จะใช้เทคนิคต่างๆในการเข้าไปลงทุนนะคะ จนทำให้พอร์ตของเขาก้าวกระโดดในทุกๆปี พอเงินเขาเยอะขึ้นนะคะ เขาก็ใช้เทคนิคในการนำเงินจำนวนมากเข้าไปลงทุนในหุ้น ทำให้เวลาที่เมาเห็นนะคะ ก็เข้าไปลุมซื้อแล้วตัวเขาก็เทขายใส่อะไรค่ะ หรือว่าเรียกว่าการปั่นหุ้นด้วยนะคะ
ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะดูคลิปเต็มก็สามารถไปดูได้ใน YouTube ช่อง MONEY HERO นะคะ แล้วก็อย่าลืมให้เวลากับการศึกษาให้มากๆค่ะ